สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMind ช่องที่เราจะพาคุณดำดิ่งไปในโลกของเครื่องจักรที่น่าตื่นเต้นที่สุดบนสี่ล้อนำเสนอเรื่องราวล่าสุดกล้าหาญที่สุด และบางครั้งก็คาดไม่ถึงที่สุด จากวงการยานยนต์ หากคุณคือคนที่หลงใหลในรถยนต์รถกระบะหรือยานพาหนะทุกรูปแบบอย่าลืมกดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะวันนี้เรามีสิ่งใหญ่ที่จะมาพูดถึงกัน นี่คือ Toyota Hilux Travo 2026 รถกระบะรุ่นใหม่ ที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงไปทั่วโลก Toyota ได้นำตำนานรถกระบะที่แข็งแกร่งที่สุดของตนมาปรับโฉมใหม่ทั้งหมด ผสมผสานพลังความล้ำสมัย และเทคโนโลยีอนาคตเข้าด้วยกัน Hilux เป็นชื่อที่หมายถึงความอึดความทน และความสามารถลุยทุกพื้นที่แต่ในครั้งนี้ Travo จะยกระดับตำนานนั้นไปสู่ยุคใหม่ ก่อนอื่นต้องพูดถึงว่าชื่อ Hilux มีความหมายมาก มันคือรถที่ชาวไร่ชาวนานักผจญภัย คนลุยป่าและแม้แต่กองทัพหลายประเทศเลือกใช้มาอย่างยาวนานรถรุ่นนี้ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่เพราะคำโฆษณาแต่เพราะมันพิสูจน์ด้วยการใช้งานจริงทุกรูปแบบแต่โลกกำลังเปลี่ยนไปเรากำลังก้าวสู่ยุคแห่งรถยนต์ไฟฟ้าระบบอัจฉริยะและความยั่งยืนแล้ว Toyota จะทำอย่างไรให้รถกระบะขาลุยอย่าง Hilux พร้อมรับอนาคตได้นี่แหละคือคำตอบที่ Travo ตั้งใจจะให้เราเห็น เพียงแค่เห็นแวบแรก Toyota Hilux Travo 2026 ก็ดูเหมือนถูกหล่อขึ้นมาจากเหล็ก และความทะเยอทะยานมันดูแข็งแรงแต่หรูหราดุดัน แต่มีความสง่างามด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ในดีไซน์ใหม่ ที่ Toyota เรียกว่า Power Flow Face ขนาบข้างด้วยไฟหน้า Matrix LED ทรงเรียวคมและไฟวิ่งกลางวันแบบ C-shape ที่ให้ลุคทันสมัย และทรงพลังฝากระโปรงหน้า ยกสันนูนพร้อมช่องระบายอากาศที่ออกแบบเพื่อทั้งความสวยงาม และการทำงานจริง ช่วยระบายความร้อน และจัดการอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ มองด้านข้างจะเห็นได้ว่า Toyota ออกแบบสัดส่วนใหม่ หมวดตัวรถกว้างและยาวขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้ทรงดูมั่นคงยิ่งขึ้นล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วแบบ diamond cut เพิ่มความหรูแต่ยังคงความแข็งแรงซุ้มล้อขนาดใหญ่ พร้อมคิ้วกันกระแทกสี่ด้าน ช่วยเพิ่มความลุยส่วนแนวเส้นประตูออกแบบให้ลึก และเฉียบคมทำให้แม้จอดนิ่งๆ ก็ยังดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหว ด้านหลังยังคงดีไซน์ใหม่ของ Toyota อย่างเต็มรูปแบบฝาท้ายมีเส้น character คมชัด พร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเชื่อมต่อกันทั่วด้านหลังเหมือนกับรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้าที่เราเคยเห็นโลโก้ Travo แบบอลูมิเนียมปัดด้านเพิ่มความพรีเมียมกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ พร้อมบันไดขึ้นท้ายรถที่ใช้งานสะดวกขึ้น เมื่อเปิดฝากระบะท้ายจะพบกับเตียงบรรทุกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี Toyota ใช้วัสดุคอมโพสิตที่เบาแต่ทนรอยขีดข่วน และกันสนิมได้ดีมีจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่งปลั๊กไฟ 120V และระบบรางเลื่อนอัจฉริยะสำหรับขนของได้สะดวกขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทำงานหรือของแคมปิ้ง Hilux Travo พร้อมรองรับทุกการใช้งาน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ Hilux แบบเดิมห้องโดยสารของ Travo 2026 คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราของ SUV และความทนทานของรถกระบะวัสดุแบบนุ่มมือหุ้มทั่วคอนโซล และแผงประตูเสริม ด้วยโลหะปัดด้านและไฟ ambient สีสันสวยงามทำให้บรรยากาศดูหรู และล้ำสมัย หน้าจอกลางขนาด 14 นิ้วแบบลอยแยกควบคุมระบบ Toyota Smart Drive รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA ได้โดยตรง จอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลครบทั้งการนำทางสมรรถนะการขับขี่ระบบไฮบริดและข้อมูลเส้นทางออฟโรด พร้อมจอ Head Up Display ฉายข้อมูลสำคัญ เบาะนั่งออกแบบใหม่ด้วยหลักสรีรศาสตร์ขั้นสูงรองรับสรีระได้ดีเยี่ยมเหมาะกับการเดินทางไกลหนังแท้คุณภาพสูงมา พร้อมระบบอุ่นเย็นและนวดในรุ่นท็อปเบาะหลังเอนพิงได้พร้อมระบบปรับอากาศแยกส่วนโดยสารตอนหลัง Toyota ตั้งใจให้ Travo เป็นรถที่ทั้งลุยและสบายในคันเดียว มาถึงหัวใจหลักของรถนั่นคือเครื่องยนต์ Toyota เตรียมตัวเลือกไว้ถึง 3 แบบรุ่นแรกคือเครื่องดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรที่พัฒนาใหม่ ให้แรงขึ้นและประหยัดขึ้นกำลังประมาณ 230 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร ทำงานเงียบและนุ่มขึ้นจับคู่เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองดี ทั้งในเมือง และทางวิบาก รุ่นที่ 2 คือไฮบริดเทอร์โบ 2.4 ลิตร ที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Toyota ให้กำลังรวมราว 300 แรงม้าแรงบิด ตอบสนองทันใจ และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นระบบนี้ไม่ต้องเสียบชาร์จแต่ชาร์จตัวเองได้จากการเบรก และการจัดการพลังงานของเครื่องยนต์ และไฮไลท์ที่สุดคือรุ่นไฟฟ้าล้วน Hilux Travo EV ซึ่งถือเป็นรถกระบะไฟฟ้าคันแรกของ Toyota ที่เริ่มผลิตจริงในปี 2026 รุ่นนี้ใช้มอเตอร์คู่แบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้กำลังมากกว่า 400 แรงม้าวิ่งได้ไกลประมาณ 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งใช้แบตเตอรี่ Solid State ที่ชาร์จไว และมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าแบบลิเธียมไอออน Travo ไม่ได้โดดเด่นแค่แรงม้า แต่ยังมอบสมรรถนะการขับที่เหนือกว่าด้วยโครงสร้างใหม่ TNGA-F เดียวกับ Land Cruiser และ Tundra ทำให้ตัวรถแข็งแรงแต่เบาลงโค้งมั่นคง และขับทางไกลได้สบายระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ double wishbone พร้อมโช้คปรับอัตโนมัติด้านหลังเปลี่ยนเป็นแบบ multi-link coil ช่วยให้การขับนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน สำหรับสายลุย Travo มีระบบ Drive Terrain Command ที่ให้เลือกโหมดการขับหลายแบบเช่น Eco Sport Normal Sand Mud และ Rock ระบบจะปรับการตอบสนองของคันเร่งช่วงล่าง และการยึดเกาะตามสภาพเส้นทางโดยอัตโนมัติ พร้อมระบบช่วยลงเขาระบบ Crawl Control และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่แสดงภาพใต้ท้องรถให้เห็นทุกอุปสรรค Toyota ยังใส่เทคโนโลยีระดับสูงเต็มคันระบบสั่งงานด้วยเสียง AI ของ Toyota Smart Drive สามารถพูดสั่งได้อย่างเป็นธรรมชาติเช่น หาปั๊มน้ำมันใกล้ฉัน หรือพาฉันไปเส้นทางออฟโรดใกล้ๆ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense 4.0 มาครบทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบเตือน และช่วยเบรกก่อนชนระบบช่วยควบคุมเมื่อมีรถในจุดอับสายตารวม ถึงระบบ Trailer Sway Control ที่ช่วยควบคุมการลากจูงอย่างปลอดภัย ด้านการเชื่อมต่อ Travo รองรับเครือข่าย 5G สามารถอัปเดตแผนที่เรียลไทม์ตรวจสอบสภาพรถ และอัปเดตซอฟต์แวร์ระยะไกลผ่านแอป Toyota Connect ผู้ขับสามารถสตาร์ทรถตรวจสอบระดับน้ำมัน หรือแบตเตอรี่ และจองเข้าศูนย์ ได้จากโทรศัพท์มือถือ ภายในยังออกแบบพื้นที่เก็บของได้ฉลาดมาก มีช่องเก็บของลับใต้เบาะกล่องกลาง2ชั้น และเบาะหลังพับราบ เพื่อบรรทุกของเพิ่มได้แสงไฟ ambient ปรับได้ 64 สีระบบเสียง JBL รอบทิศทางให้เสียงคมชัดลึกเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต Toyota ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นวัสดุภายในหลายส่วนผลิตจากพลาสติกรีไซเคิลและหนังสังเคราะห์ที่เป็นมิตรต่อโลกรุ่นไฮบริดและไฟฟ้าผลิตในโรงงานที่ปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ตามเป้าหมายลดการปล่อยคาร์บอนของ Toyota ภายในปี 35 ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นราว 1.4 ล้านบาทสำหรับรุ่นดีเซล และอาจสูงถึง 2 ล้านบาทสำหรับรุ่นไฟฟ้า Toyota ตั้งใจให้ Travo เป็นมากกว่ารถทำงานแต่เป็นรถกระบะระดับพรีเมียมที่ขับได้ทุกวันลุยได้ทุกที่และหรูได้ในเวลาเดียวกัน เมื่อขับบนถนนจริงเสียงตอบรับแรกจากผู้ทด Travo แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนผ่านสู่อนาคตของ Toyota ไม่ใช่แค่คำพูด Hilux รุ่นนี้สะท้อนแนวคิดใหม่ของ Toyota ที่มองว่ารถกระบะไม่ใช่แค่รถบรรทุกของแต่คือรถสำหรับใช้ชีวิตสำหรับการเดินทางและสำหรับอนาคต ในตลาดโลก Hilux คือสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ในออสเตรเลียเอเชีย และแอฟริกามันคือเพื่อนคู่ใจของผู้คน Toyota รักษาจิตวิญญาณนั้นไว้แต่เติมเต็ม ด้วยเทคโนโลยี และความสะดวกสบายแบบยุคใหม่ Travo ไม่ได้พยายามเป็นรถหรูแต่ก็ไม่ละเลยความพรีเมียมมันคือความสมดุลที่ Toyota ทำได้ดีที่สุด รายละเอียดเล็กๆ ก็ไม่ถูกมองข้าม ประตูปิดแน่นหนาปุ่มควบคุมสัมผัสดีช่องแอร์ออกแบบใหม่ ให้ลมไหลเวียนทั่วห้องโดยสารแม้ มีเทคโนโลยีมากมาย แต่ยังคงความทนทานแบบ Toyota ทุกอย่างดูพร้อมใช้งานจริง คู่แข่งของ Travo มีทั้ง Ford Ranger Isuzu D-Max Nissan Navara และ Rivian R1T แต่ Toyota ยังได้เปรียบเรื่องเครือข่ายทั่วโลกความเชื่อมั่นด้านความทน และความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีไฮบริด Travo อาจไม่ใช่รถกระบะที่ดูหรูที่สุด แต่เป็นรถที่ครบที่สุด Toyota ทดสอบรถรุ่นนี้ในทุกสภาพอากาศตั้งแต่หิมะในญี่ปุ่น เหนือไปจนถึงทะเลทราย ตะวันออกกลางรถ ต้องผ่านการทดลองน้ำท่วมทางชัน และหินโหดๆผลลัพธ์คือรถที่พร้อมสำหรับทุกสภาพจริง เมื่อได้ลองขับรู้สึกได้ถึงความมั่นใจทันทีคันเร่งตอบสนองไวเบรกนุ่มนวลทัศนวิสัยรอบคันดีเยี่ยมกล้อง 360 องศาพร้อมมุมใต้ท้องช่วยให้เห็นทุกอุปสรรคเสียงรบกวนในห้องโดยสารลดลงมาก ด้วยกระจกกันเสียงและซีล3ชั้น ความสามารถในการบรรทุกและลากจูงก็ยอดเยี่ยมรับน้ำหนักได้ราว 1 ตันและลากได้สูงสุด 3.5 ตันระบบช่วงล่างใหม่ ช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีทำให้มั่นคงแม้บรรทุกเต็มพิกัด รุ่นย่อยมีให้เลือกหลายระดับตั้งแต่รุ่น Work Pro สำหรับใช้งานหนักรุ่น Adventure X สำหรับสายลุย และรุ่น Platinum สำหรับผู้ต้องการความหรูหรามีชุดแต่งจากโรงงานเช่นแผ่นกันกระแทกยกช่วงล่างราว หลังคาและยาง All TERRAIN รุ่นไฮบริดและไฟฟ้ามีระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับปรับระดับได้ผ่านหน้าจอกลาง เพื่อให้ผู้ขับควบคุมได้แม่นยำ ขณะลงทางชันหรือขับในเมืองระบบไฟหน้า Matrix LED ยังปรับลำแสงอัตโนมัติ ไม่ให้แยงตารถสวน ชื่อ Travo มาจากคำว่า Travel แปลว่า การเดินทางมันสื่อถึงการเคลื่อนไปข้างหน้า และการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่ Hilux รุ่นใหม่ แต่มันคือการเริ่มต้นบทใหม่ของตำนาน Toyota Hilux Travo ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อวันนี้เท่านั้น แต่มันถูกสร้างมาเพื่ออนาคตรถกระบะที่พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยี และความต้องการของคนรุ่นใหม่ มันแข็งแกร่งพอสำหรับสาย ลุยสบายพอสำหรับชีวิตประจำวัน และล้ำพอที่จะเป็นผู้นำยุคใหม่ของรถกระบะหากนี่คือภาพของอนาคตรถกระบะเราคงมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นรออยู่ข้างหน้า แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Hilux Travo 2026 รุ่นนี้คุณคิดว่า Toyota ทำได้สมดุลระหว่างความดั้งเดิมกับเทคโนโลยีใหม่ หรือยังหรือว่ามันล้ำไปสำหรับชื่อ Hilux คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพราะ MotorMind จะมีรีวิวและเรื่องราวใหม่ๆ เกี่ยวกับโลกยานยนต์มาให้คุณชมอีกมาก ขอบคุณที่รับชม MotorMind ที่นี่เรานำเสนอด้วยใจรัก และความแม่นยำของข้อมูลแล้วพบกันใหม่ ในตอนหน้าขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยมีแรงบันดาลใจ และสนุกไปกับทุกเส้นทาง